นะครับ
ครับ
วันนี้เจอกัน ไม่เจอกันนาน
ดีใจ ดีใจที่ไม่ได้เจอแฟนคลับนานมากตั้งแต่แฟนมีตของ My School President หมดด้วย แล้วก็ Only Friends ตอนนี้ก็ยังไม่มีแฟนมีตมา ก็ยังไม่ได้เจอแบบที่เจอแฟนคลับเยอะๆเลย งานนี้ก็เป็นงานแรกของปีเลยที่ได้มาเจอในงาน Final Fan Meeting EP ครับดีใจดีใจที่ได้เจอทุกคน
อืม งานปีนี้เปิดมาแบบ เจอแฟนคลับ อันเขาเรียกอะไรนะเจอแฟนคลับมอบความรักให้เราในวันงานแรกของปี
เออ อุ้ยดีใจดีใจตอนที่รู้ว่าบัตรขายหมดตั้งแต่ 5 นาทีแรกนี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยแสดงว่ามีคนสนใจในซีรีส์ที่เราเล่นอยู่ได้ร่วมเล่นด้วยขนาดนี้เลยก็รู้สึกว่าดีใจมากๆครับที่ทุกคนมาครบกันขนาดนี้ครับ
อืม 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 อืมกับซีรีส์ของเราจากเพื่อนน้ำตาลเป็น
เป็นเพื่อนเหมือนเดิมครับ
เออ เรา on ตอนจบแล้ว เรา on หลังจบแล้ว
ก็
เออ
เพื่อนเหมือนเดิมครับ
ใช่เหรอ
ใช่
ตัวอย่างที่ปล่อยมามันใช่เหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อเวลาเราเออ
พี่ออฟอย่าไปเชื่อพี่ออฟเขาโอ้โหไตตัดแล้วตัวหลอกเลยพี่ออฟเขาชอบหลอกทุก EP ก็เห็นอยู่จริง
จริงปะเวลาเราไปงานแต่งที่เป็นในฐานะเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเราก็นั่งอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่
นั่งอ๋อเหรอ
ครับหมายถึงว่าเราอ่ะมัน feel ว่า ว่ายน้ำชา
อืม
เราเป็นเด็กเสิร์ฟน้ำชาก็ไปช่วยเพื่อนแล้วก้มลงไปจังหวะพอดีแล้วก็มองขึ้นมาแบบขอบคุณที่มาเสิร์ฟน้ำชาให้นะมันเป็นแววตาแบบนั้นทุกคนจะไปตีว่าเอ้ยขอบคุณไนท์นะแต่จริงๆแค่ขอบคุณที่เสิร์ฟน้ำชาให้
อ๋อ
ไปเรื่อยเลย
<laughs> คิดเออวันนี้
แต่เดี๋ยวถ้าเกิดออกมาแล้วตอนจบไม่ใช่นี่มาตีนะ
ครับ <laughs> ตีพุ่มกลับครับ
เออคิดว่าวันนี้จะได้เห็นหน้าแบบ react แบบไหนของแฟนๆขอหนึ่งท่าจากหน้าเรา
หนึ่งท่าแล้วก็ ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้
เออ
ก็คิดว่าตอนจบน่าทุกคนน่าจะเนี่ยแหละ พอใจกับตอนจบมากๆแล้วก็ ดีใจอ่ะอยากบอกทุกคนว่าดีใจที่ให้ความสนใจซีรีส์เรื่องนี้มากเพราะว่ามันไม่ใช่แค่แบบอ่ะทุกคนจะดูอาจจะจิ้นบ้างหรืออะไรบ้างแต่สำหรับผมเรื่องนี้มันให้ข้อคิดเยอะมากๆเพราะอยู่ในมือพี่ออฟแล้วเนี่ยคือเขาแทรกด้วยแบบเนื้อหาของซีรีส์ค่อนข้างเยอะมากอันนี้ผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนลองดูดีๆอาจจะดูกลับไปดูซ้ำก็ได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้ให้อะไรบ้างครับ
อืมอืมอืม อืม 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 อืม
เพราะดูรอบแรกกับรอบสองว่าให้ความรู้สึกต่างกันแน่นอน
อืมอืมอืมของตัวเราเองนี่ดูของเราแต่ละตอนนี่กี่รอบคะ
แต่ละตอนเหรอผมไม่ได้ออกทุกตอนเลย
ไม่ดูเพื่อนเลยเหรอ
ไม่ดูครับไม่มีหน้าผมผมไม่ดูแล้วเล่นผมดูทุกตอนแต่ผมรู้สึกผมไปร้องไห้ตอนเรื่องความรักเนี่ยผมไม่ได้อินมาก
อืม
แต่ถ้าเป็นไอ้เส้นเรื่องครอบครัวร้องหนักเลยตอนเรื่องแม่เรื่องอะไรเงี้ย
อื ม อืมอืม
เหมือนมันมีตอนเล่นที่รู้สึกว่าแบบจริงๆเราหลุดไปเป็นไนท์อยู่ช่วงหนึ่งหรือว่าเราเอาไนท์กลับมาคิดตอนที่เรากลับบ้านไปเงี้ยว่าแบบเออถ้ามันเกิดกับเราจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งก็แอบคล้ายๆกับชีวิตจริงบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืม ไอไนแสดงตัวเองถ่ายทอดตัวละครไนท์ได้แบบ สุดยอด
โอ้ยขอบคุณครับ
อืม
ก็ต้องให้เขาเรียกว่าอะไรให้ คำชมกับทีมงานแล้วกันครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าที่ถ้าเบื้องหน้าดีได้ขนาดนี้เพราะว่าเบื้องหลังคงดีมากๆทีมบททีมตากล้องทุกอย่างช่างไฟอะไรเงี้ยทุกคนเก่งมากผมรู้สึกว่า
อืม อืม
มันคืองานที่เป็นทีมต้องให้พวกเขามากๆครับ
อืมอืมนอกจากเรื่องนี้แล้วเนาะในปีนี้ยังจะได้เห็น ผลงานอะไรของเราอีกบ้าง
ตอนนี้ที่ on ไปก็ไอ้ที่ออกกองไปก็น่าจะ High School Frenemy ครับที่สกายนันนี้แล้วก็อุ้ยเยอะมากนักแสดงเรื่องนี้เยอะมากแต่นำโดยสกายนันนี้ครับ
อืมแล้วเมื่อไหร่เป็นนำโดยเรา
อันนี้ต้องไปพี่ลองไปพูดกับพี่ถาอย่างเงี้ยผม <laughs> พี่ลองพูดเข้าไปห้องพี่ถาผมเมื่อไหร่จะนำโดยมาร์คภาคินอันเนี้ย
เออมีแล้วหรือเปล่าเราไม่ยอมบอก
เอ้าแต่เราก็นำ
ครับ
หรือเปล่า
เราก็นำมาตลอดนะ
นำจริงเหรอ
ถือว่าแบบเรามีบทบาทใน
เออ
สิ่งเดียวที่นำคือร้องนำนะ
หลายๆเรื่อง อ่าใช่
เพราะดนตรีมาช้าผมร้องนำอย่างเดียว
งานน้ำตาเราก็นำเหมือน
เออ
จริงเหรอแต่มันน้ำตาลน่ะเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์แหละว่าแบบทุกคนจะคุยก็คุยกับมันว่าแบบถ้ามันมีโอกาสใน
กันนะ
part 2หรือในปีหน้าอะไรเงี้ยได้เข้า ไม่พูดหรอ
พูดหน่อยพูดหน่อยเขาเดินไปแล้วไม่ได้ยินไม่ได้ยิน อ่ะ
ก็มีโอกาสนั่งคุยมันว่าก็อยากร่วมงานกันจริงๆสักเรื่องหนึ่งที่แบบเป็นนำทั้งคู่อะไรเงี้ยแล้วก็เล่นกันแบบจริงๆในเรื่องแบบนั้นไปเลยเส้นเรื่องของพวกเราเองเลย
อืม อืม
ก็ว่าวันหนึ่งถ้ามันมีโอกาสจริงๆก็อาจจะแบบได้วนกลับมาทำงานกันอีกก็อยู่ที่อนาคตมากกว่าครับ
อืม อืมอืม
แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็วนกลับมาเจอกัน
อืม
คน ศีลเสมอกันมันหนีกันไม่พ้นนะ
เออ พูดถึงนำแล้วย้อนไปถึง GMMTV Starlympic นิดนึงแล้วกันเนาะที่เราเออเออ
ครับ เดือนหนึ่งย้อนประมาณเดือนหนึ่ง
อ่า
เราก็นำเหมือนกันแต้มเรานำ
ครับ จริงเหรอแต้มเรานะ คือ ไม่รู้จะหาถ้าพูดว่าผมเก่งมันก็จะดูอวดเกินไป
เราเป็นคนมีความสามารถ
เป็นคนมีความสามารถละกันหลายๆด้านรอบด้านเป็นคนมีพรสวรรค์
อ่า อ่า อ่า
อะไรประมาณนั้นดีกว่าครับ
อ่า แล้วเราก็เลยต้องแบบว่า
เราก็เลย
ออมมือให้นิดนึง
ใช่เพราะรู้สึกว่าเอาจริงอ่านในผู้สาระละ <laughs> ก็คือจริงๆที่ออกไปแบบนั้นที่แบบว่ามันเห็นตลกเลย
อ่าสาระเลย
entertain คนดูเพราะว่าด้วยผมรู้สึกว่าผมดูบาสแล้ว มันจริงจังอ่ะ
จริงจัง
ก็เข้าใจว่ากีฬากับผู้ชายแล้วมันเป็นกีฬาปะทะเนี่ยมันจริงจังอยู่แล้วแล้วบอลผมก็กลัวว่าเฮ้ยจะจริงจังอีกก็เลยว่าถ้าแบดเราเอาไปสนุกดีกว่าเพราะสี่คนเนี่ยดูจากทรงแล้วไม่มีใคร ซีเรียสเรื่องแพ้ชนะหรอกสกาย มีพี่เตน่าจะเครียดที่สุดเรื่องแพ้ชนะคนนี้เขาจริงจังเกินผมกับสกายซีอ่ะก็แพ้ชนะก็ได้แต่พี่เตไม่ได้
อืม
ปากก็พูดนะว่าแบบแพ้ชนะคือกีฬาแต่พี่เตลึกๆในใจทำไม่ได้หรอก
ทำไมเราไปพูดพาดพิง
ไม่ว่าเพียงเขาปรึกษาผมเลยเขาบอกว่าผมไม่อยากแพ้ผมบอกเขาตั้งใจแต่เขาก็ตั้งใจซ้อมไง
อ่าอ่าอ่ากี่ทีเจอกันทีเดียว
ครับ 3 ที 3 ทีที่ได้ซ้อมด้วยกันแต่จริงๆเขาแอบซ้อมเองเยอะพี่เตอะผมมาซ้อมน้อยแต่เขาซ้อมเยอะ
อ๋ออ่า อืม อืม
ครับ
อืมอืมอืม
แต่ก็ผลก็ออกมาแบบว่า
พอใจเขาเพราะว่ารู้สึกได้ทั้งชนะ
เออพอใจ
ได้ทั้งให้คนดูมีความสุข
อ่าว่าแฟนๆก็ได้ไปคนละยิ้มสองยิ้มสามยิ้มเนาะ
ใช่ใช่อันนี้ผมรู้สึกว่าคุ้มในงานนี้ครับ
อืมใช่เพราะว่าหลังจากงานจบก็คือคลิปเราไฮไลท์เราเต็มเลย
โอ้
เต็ม
เยอะมากเลยครับ
เออทั้ง X ทั้ง
ใน TikTok
ต๊อกต๊อกและเอ็ก
TikTok อืม
อืม ตอกตอกติดซีมาไหมเนี่ย
ตอกตอกอ่ะตอกตอกเขาเรียกตอกตอกไม่เขาเรียกตอกตอก
<laughs> จริงเหรอเขาเรียกตอกตอกกันเหรอ
จริงเขาเรียกตอกตอกสังคมตอกตอก
เออแต่ว่าคนก็แท็กมาให้เยอะอยู่ใน TikTok ก็พยายามไปดู ก็รู้สึกว่า
อืม
เอาอีกแล้วเหมือนกันเหมือน น้ำตาลกับมาร์คที่ตัดให้รักกันได้ ตอนตีแบดอะตีให้ตลกนะแต่ตัดออกมาบางทีมันโคตรเท่เออมันเท่มากที่เขาตัดมา ก็ด้วยอันนั้นก็ด้วยครับ
เออ อ่า
ครับ
อ่ะแล้วมันมาที่ปีนี้อีกนิดนึงว่าเมื่อกี้นอกจากเรื่องที่ถ่ายทำอยู่มีเรื่องเท่ๆอะไรอีกคะ
part สองนะครับ ต้องรอดูนะครับไม่แน่ใจว่ายังไม่ได้ถ่ายเอาง่ายๆคงมีหนึ่งเรื่อง
อืม
part สองแล้วก็ อาจจะได้เป็นนักแสดงนำอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเล่นกับใครหรือเล่นเป็นอาจจะเล่นคนเดียวก็ได้เพราะเราเล่นแค่เหมือนชาลีแชปปินเนี่ยเล่นคนเดียวทั้งเรื่องได้และไม่มีเสียงเล่นใบ
เออจริง อืม
ครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
อ่างั้นฝากถึงแฟนๆเนาะที่วันนี้มาดูเราแล้วก็ที่แบบ
ครับ
support เรา
ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่มาในงานFinal Fan Meeting วันนี้นะครับผมก็ ดีใจ ที่แบบ คือผมมาพูดสิ่งนี้หลายรอบแล้วเหมือนหลายๆงานอะไรเงี้ยก็ยังดีใจเหมือนเดิมที่ ยังอยู่ในจุดที่คนให้ความสนใจอยู่แล้วก็ทุกคนก็ยัง support อยู่ซึ่ง คนดีใจมากๆมันเป็นเขาเรียกว่าแรงเล็กๆในการขับเคลื่อนให้ผมทำงานต่อไปขอบคุณมากครับ
อืม โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ